สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะ วันนี้นะคะมีแอป ที่ทำเงินมานำเสนอนะคะเพื่อนๆนะคะ ชื่อว่าแอปว่า Attapoll นะคะ แอปนี้นะคะเป็นแอปสำรวจนะคะ เป็นแอปตัว A นะคะ จะเป็นแอปที่ วงไว้ให้เลยนะคะ เป็นตัวนี้เลยจ้า นะคะ แอปตัวนี้นะคะสามารถถอนได้แบบ 4 ระบบนะคะ ถอนเงินได้ 4 ระบบนะคะ ตอนนี้นะคะคือ แอดมินได้ถอนไปแล้วนะคะ คือวันที่ถอนคือวันนี้เนาะวันที่ 28 นะคะ ดูจากตามวันเวลาเลยค่ะ แอดมินถอนไปที่ 300 เครดิต เพราะว่า PayPal สามารถถอนไปที่ 300 เครดิต Donate สามารถถอนไปที่ 100 เครดิต ส่วน Bitcoin 10,000 เครดิตนะคะ ส่วนอีกแอปหนึ่งแอดมินก็ไม่รู้เนาะแต่ต้องใช้ 1,000 เครดิตนะคะ ที่วงไว้คือ ตอนแรกเนาะ ตอนนี้แอดมินถอนไปวันที่ 28 นะคะ ดูจากที่แอดมินวงไว้เลยค่ะ แอดมินถอนไปที่ 28 วันที่ 28 ตอนนี้ก็วันที่ 28 เมษายนนะคะ ถอนปุ๊บได้ปั๊บค่ะ แอปตัวนี้จะดีมากเลยนะคะ เพราะว่าจะมีแบบสำรวจมาทุกวันนะคะ ดูจากการที่แอดมินถอนแล้วเนาะวันนี้เนาะ ดูค่ะ วันนี้ค่ะ แอดมินได้ไปที่ 38 โครนนะคะ ก็คือประมาณ 100 กว่าบาทนะคะ เพราะว่า ตอนนี้แอดมินสำรวจอยู่ที่แอดมินอยู่ต่างประเทศเนาะ แอดมิน ก็ได้ไป 38 โครเนอร์นะคะ ก็ประมาณ100กว่าบาทของบ้านเรานะคะ ลองทำดูค่ะ เพราะว่าแอปนี้สำรวจง่ายมาก ได้แต้มง่ายมาก เข้าสำรวจ 1 ครั้งจะได้1 point นะคะ หรือ 1 แต้มนะคะ 1 เครดิตเนาะ ก็คือฝากติดตามด้วยนะคะ ฝากติดตามช่อง ฝากติดตามเดี๋ยวแอดมิน